สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะผมวิธีการแก้ไขนะครับ ในส่วนของ อ่าตัวนี้นะครับผม Google Play นะครับ เวลาที่เข้าแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ พอเข้าแล้วจะขึ้นหน้านี้นะ ก็คือมันจะไม่สามารถเข้า Google Play ได้นะครับ อ่าวิธีที่ทำก็คือกดเลขศูนย์นะครับผมกดเลขศูนย์นะแช่ไว้ปั๊บ มันจะขึ้นหัวข้ออย่างนี้มานะครับ จากนั้นเรากดลงมาที่คำว่าแอปนะครับผม อ่ากดเข้าไปนะครับ จากนั้นมาที่คำว่า Google Play ตัวนี้นะครับไอ้ Google Play Store นะครับผมกดเข้าไป จากนั้นมาที่คำว่าล้างข้อมูลเลยนะครับ กดล้างข้อมูลนะ กดล้างข้อมูลเสร็จแล้ว จากนั้นเราเข้ามาใหม่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ทีนี้กดเข้ามาปั๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันกำลังโหลดนะครับผม อ่าโอเค Google ของลูกค้าก็จะสามารถโหลดได้ปกติแล้วครับผมอ่าสำหรับใครเจอปัญหาวิธีการเข้า Google ไม่ได้นะครับผม เอาวิธีนี้ไปลองใช้งานดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ